ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมิน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยข้อมูลส่วนตัว ชื่อนายกิตติศักดิ์มีจินดา อายุ 31 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนโพตากวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาดุริยางคศิลป์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. เจ้าหน้าที่พัสดุ 2. โครงการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน 3. กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โครงการประมงในโรงเรียน 4. กิจกรรมชุมนุมดนตรี 5. ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 1. ด้านการปฏิบัติตน 1.1 ด้านวินัยและการรักษาวินัย จากการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ โดยศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2547 เพื่อเตือนตนมิให้กระทำความผิดทางวินัยราชการ มาปฏิบัติงานแต่เช้าและทำงานครบตามเวลาทุกวัน ตั้งใจปฏิบัติงานสอนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการสอนเต็มที่เต็มเวลาเต็มศักยภาพของผู้เรียน ทำให้การปฏิบัติงานสอนและงานในหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมายได้ประสิทธิภาพและสำเร็จตามวันเวลาที่ได้วางแผนไว้ รวมทั้งการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน 1.2 ด้านคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น มีการยึดหลักพรหมวิหาร 4 คือ 1. เมตตาต่อศิษย์ มีความรักศิษย์ปรารถนาจะให้ศิษย์เป็นสุข 2. มีความกรุณาต่อศิษย์ ช่วยเหลือให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอนให้ศิษย์ประพฤติตนอย่างเหมาะสม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นสุข 3. มีมุทิตาจิต คือมีความยินดีเสมอเมื่อศิษย์ได้ดี พร้อมกับกล่าวคำยกย่องชมเชยในความสามารถของนักเรียน 4. มีอุเบกขา คือมีการพยายามวางเฉย ต่อพฤติกรรมที่ก้าวร้าวที่ศิษย์แสดงออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ คือไม่กดตอบ พยายามพูดเตือนดีๆด้วยความรักความเมตตา ด้วยอารมณ์และน้ำเสียงปกติ ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และได้ทำนุบำรุงศาสนาด้วยการวาดภาพพื้นหลังพระพุทธรูปประจำโรงเรียนของโรงเรียนบ้านม่วงดง และดูแลความสะอาดบริเวณหอพระอยู่สม่ำเสมอ พร้อมแนะนำให้นักเรียนทำกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระอยู่สม่ำเสมอ 1.3 ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นๆดำรงชีพตามทางสายกลาง ส่งผลให้เกิดความมั่นคงในการมีเจตจำนงที่แน่วแน่ในเรื่องของการประกอบวิชาชีพด้วยความสุจริต และการต่อต้านความไม่โปร่งใสในการประกอบวิชาชีพ ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลให้วิชาชีพครูมีภาพลักษณ์และบุคลิกภาพเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง และมีความมุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานการศึกษาต่อ โดยมีการติดตามข่าวการเคลื่อนไหวทางการศึกษาในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิชาชีพอยู่เสมอ เพื่อจะได้นำมาวางแผนและปรับตัวเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ รวมถึงข่าวสารบ้านเมืองในสถานการณ์ปัจจุบันในการป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังเป็นปัญหาต่อการศึกษาในเวลานี้ และให้ความสำคัญในการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ เช่น ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมการอบรมแบบออนไลน์ ทั้งของต้นสังกัดและนอกต้นสังกัดเพื่อพัฒนาตนเองอยู่ตลอด มีการรับผลงานเกียรติบัตรและวุฒิบัตร ได้แก่ การอบรมเจ้าหน้าที่พัสดุการเงิน อบรมค่ายทักษะชีวิต อบรมการสร้างวีดิทัศน์ด้วยการสอนโปรแกรมอย่างง่าย เป็นต้น 1.4 ด้านการดำรงชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ได้แก่ กิจกรรมเลี้ยงปลา กิจกรรมทำนา เป็นต้น การต่อยอดทางความรู้และการจัดการหลักการปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในใบงานของนักเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักของความพอเพียงคือ ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม และนำความรู้ที่ได้มาถอดบทเรียนขยายความสำคัญขั้นตอนในการปฏิบัติ และนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1.5 ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานสอนอยู่เสมอ งานที่ข้าพเจ้าพึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมีดังนี้ 1. งานสอนคือมีการเตรียมการสอนและวางแผนการสอนและจัดทำใบงานให้ตรงกับตัวชี้วัด 2. งานครู คือครูต้องรับผิดชอบงานด้านต่างๆ เช่น งานพัสดุ งานธุรการ งานวิชาการ งานบริหาร และงานบริการ และงานอื่นๆที่ทำให้องค์กรก้าวหน้า ให้เวลาในการอบรมสั่งสอนเมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำหรือช่วยเหลือในทุกๆด้าน ทั้งช่วยเหลือในการนำปัจจัยข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของที่จำเป็นไปมอบให้นักเรียนที่ขาดแคลน 1.6 ด้านจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เสียสละเวลาตนเอง อุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาราชการ หรือเวลานอกราชการ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยม และคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ของผู้เรียนในทุกๆด้าน เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำ เพื่อจะได้ทราบความต้องการสภาพสังคมเศรษฐกิจ ครอบครัวของนักเรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 2. ด้านการปฏิบัติงาน 2.1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์หรือการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ตามปกติ ข้าพเจ้าจึงได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand และแบบออนไลน์ การสอน on hand คือให้นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียนสัปดาห์ละ1ครั้งในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ แต่พบปัญหาคือนักเรียนส่งงานไม่ครบ 100% คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ส่งงานได้เพียง70%อีก 30% ข้าพเจ้าได้ลงพื้นที่พบปะและพูดคุยกับผู้ปกครองที่บ้าน สาเหตุเบื้องต้นพบว่านักเรียนยังขาดความรับผิดชอบ จึงแก้ไขเป็นระบบออนไลน์ คือการเรียนผ่านระบบซูม แต่ก็ยังพบปัญหาว่านักเรียนยังขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์ จึงได้แก้ไขระบบ เป็นการให้นักเรียนทำใบงานให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด ได้รับใบงานคืนทันที จึงทำให้ผลของการจัดการเรียนการสอนมีคุณภาพและนักเรียนส่งใบงานมากยิ่งขึ้น 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้นำนักเรียนเข้าอบรมในเรื่องของการใช้สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทางออนไลน์ สื่ออินเทอร์เน็ต ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ เช่น Google YouTube Line Facebook และ Zoom เพื่อนักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลที่ตรงกับเนื้อหาที่ต้องการ เนื่องจากนักเรียนไม่สามารถเรียนที่โรงเรียนได้แบบออนไซต์หรือการจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนจัดตั้งกลุ่มออนไลน์สำหรับนัดหมายประชุม รวมถึงการส่งใบงานผ่านระบบ Line Facebook Zoom เป็นต้น ทั้งนี้เป็นมาตรการเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและครู จากสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ ผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากนักเรียนในช่วงแรก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และแบบออนไลน์ ได้ร้อยละ 70% ขึ้นไป แต่ยังมีปัญหาสำหรับนักเรียนอีก 30% ที่ไม่สามารถสะดวกเข้าร่วมกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และแบบออนไลน์ การแก้ปัญหาที่นักเรียนไม่สามารถเข้ากิจกรรม ข้าพเจ้าได้ติดต่อไปยังผู้ปกครอง ได้ไปเยี่ยมบ้าน ได้พูดคุยปรึกษาถึงปัญหาต่างๆ และแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อพัฒนาต่อไป 2.3 ด้านการพัฒนาตนเอง ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ยังติดในเรื่องของสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ข้าพเจ้าจึงได้พัฒนาตนเองในรูปแบบของการออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ได้แก่ การอบรมเจ้าหน้าที่พัสดุการเงิน การอบรมค่ายทักษะชีวิต การอบรมสร้างวิดีทัศน์ด้วยการสอนโปรแกรมอย่างง่าย พร้อมรับเกียรติบัตรเพื่อเป็นผลงานในการพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้นำหลักการการทำงานเป็นทีม โดยที่สมาชิกทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน ทุกกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน ทุกคนจะต้องยอมรับร่วมกัน มีการวางแผนการทำงานร่วมกัน การทำงานเป็นทีมมีความสำคัญในทุกองค์กร การทำงานเป็นทีมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารงาน ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนบ้านม่วงดง ได้รับเป็นตัวแทนของระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการเป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมประกวดแข่งขันสมาชิกยุวเกษตรกรนักเรียนพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ซึ่งล้วนแล้วมาจากการทำงานที่มีความสามัคคี และรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้าได้นำหลักการการพัฒนาทีมงาน การสร้างทีมงาน งานเป็นกระบวนการสร้างสัมพันธภาพในกลุ่ม มุ่งปรับปรุงคุณภาพความสัมพันธ์ที่มีต่อกันระหว่างสมาชิก ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลของกลุ่มสูงขึ้น มีการวางแผนที่มีจุดมุ่งหมายในการปรับปรุงหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพผ่านการวิเคราะห์อย่างมีระบบ และได้รับการยอมรับในหน่วยงาน 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษาที่เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทรัพยากร และงานที่ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบในหน้าที่คือ งานเจ้าหน้าที่พัสดุ และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม โดยการเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุทำงานพัสดุด้วยความรอบคอบโปร่งใส และสามารถตรวจสอบตามเอกสารหลักฐานได้ รวมถึงการปฏิบัติงานต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้รับมอบหมาย ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสอน และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการสอนให้แก่ตนเอง และยังเป็นการให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้าน เช่น การจัดทำสื่อการสอนบนเว็บไซต์ เผยแพร่ความรู้ต่างๆ พร้อมทั้งการจัดทำคลิปวิดีโอการสอนผ่านแอปพลิเคชัน KineMaster Canva และนำเผยแพร่ผ่านทางระบบ Facebook Line ลงในเพจโรงเรียนบ้านม่วงดง ให้แก่ผู้เรียนและผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ คติประจำใจในการปฏิบัติงานของข้าพเจ้า หน้าที่ครูคือให้ไม่เลือกศิษย์ ทุกชีวิตผิดถูกคือลูกหลาน จะยากดีมีจนคนขอทาน ศิษย์คืองานของครูอยู่ร่ำไป นายกิตติศักดิ์ มีจินดา สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาด หรือท่านคณะกรรมการต้องการแนะนำข้อควรพัฒนาเพิ่มเติม ข้าพเจ้ายินดีน้อมรับ และปรับปรุงพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยรอบที่ 4 ขอขอบพระคุณครับ